อุปกรณ์ทำความสะอาดในยุคนี้เนี่ยจะมาทำหน้าที่เดียวสิว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์การทำงานบ้านหรอกค่ะ ถ้าจะให้ดีนะต้องทำได้ทุกฟังก์ชันเลยขอเยอะค่ะ แบบ all in one เลยนะ ปกติเนี่ยเวลาทำงานบ้านนะคะ ต้องเริ่มจากการกวาดจนสะอาดเก็บขี้ฝุ่นขึ้นมาแล้ว ก็ต้องถูต่อนะคะ พื้นจะได้กิ๊บกิ๊บเสียแรงเสียเวลาเยอะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะซีมีแบบอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่บอกได้ว่ามันทำได้ครบเลยตอนนี้ล้างพื้น ดูดฝุ่น ถูเปียกจบได้ในเครื่องเดียวเลยค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า Roborock Dyad ซึ่งเป็นเครื่องล้างพื้นไร้สายด้วยถ้าเกิดมีเครื่องนี้งานบ้านคุณอาจจะหายห่วงเลยนะคะ เพราะว่าพื้นมันจะเงาแบบสะอาดเอียดๆเดินไปได้ให้ feel อึดอึดอึดโอ้โห happy คือเจ้าตัวนี้มันทำงานด้วยเทคโนโลยีที่ชื่อว่า DyadPower มันมาพร้อมกับมอเตอร์โรลเลอร์คู่ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมโรลเลอร์คู่หนึ่งเดียวของโลกเลยด้วย คือแรงดูดเขาเนี่ยก็เลยส่งพลังมากขึ้น รู้สึกได้เลยตอนที่เราแบบจับเครื่องแล้วก็แบบจัดการกับคราบสกปรกทั้งหลายนะคะ สิ่งที่ซีชอบอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราไปเจอคราบแบบเยอะแบบคราบหนักๆเลยอะตัวนี้ค่ะเป็นเครื่องทุ่นแรงในการปรับแรงดูดรวมไปถึงการไหลของน้ำโดยอัตโนมัติอยู่ตลอดเวลาคือมันฉลาดมาก คือไม่อยากให้ทุกคนมองไปแต่เรื่องของหุ่นยนต์เนาะเพราะหุ่นยนต์มันเบาแรงแล้วได้จริงแต่ว่าหุ่นยนต์มันเหมือนเป็นการแบบคงไว้ซึ่งพื้นที่สะอาดแต่บางทีอะถ้าจะเอาแบบซอกซอนทุกจุดเลยจริงๆที่เก็บให้กริบอะค่ะสุดท้ายก็ต้องใช้คนในการดูดฝุ่นแล้วก็ถูพื้นเพราะว่ามันจะมีจุดที่เราอาจจะอยากทำความสะอาดเป็นพิเศษนะ ด้วยความที่ตัวเครื่องนี้มี roller ทั้งหมด3อันค่ะตัวหลักคือด้านหน้า1อันเป็นแบบยาวๆนะคะด้านหลังเนี่ยจะมี2อันด้วยกันซึ่งทำความสะอาดได้หมดจดเลยไม่ทำให้สิ่งสกปรกเนี่ยมันลอดออกมาได้นะคะเก็บเกลี้ยงมากส่วนตัวหัวทำความสะอาดนะคะมันเคลื่อนที่ได้แบบ180องศาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการหมุนนะคะข้อมือในการแบบออกแรงดูตามซอกต่างๆนะคะทำให้มันควบคุมตัวเครื่องดูดฝุ่นได้ดีขึ้นค่ะ โรลเลอร์หน้าหลังมันคืออะไรด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยมันจะหมุนทิศที่ตรงข้ามกันตรงนี้ทำให้เราควบคุม Roborock Dyad จะเดินหน้าหรือจะถอยหลังดูดไปสบายมากคือไม่เปลืองแรงค่ะเหมือนมันมีล้อช่วยในการขับเลื่อนไปเลื่อนมานะคะให้สะดวกและไม่ต้องออกแรงเยอะ หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเราทำความสะอาดหนักๆขนาดนี้โรลเลอร์มันจะไม่เลอะเลยเหรอต้องถอดไปซักไปทำความสะอาดไหมบอกได้เลยค่ะไม่ต้องค่ะตอนนี้เขามีเทคโนโลยีทำความสะอาดโรลเลอร์อัตโนมัติถูไปเรื่อยๆยาวๆเลยค่ะเหมือนเวลาดูดฝุ่นแล้วแบบมันมีถังเก็บฝุ่นน่ะคือหลังจากทำความสะอาดพื้นเสร็จเนี่ยมันจะมีปุ่มให้กดที่ด้ามจับอย่างนี้นะพอกดปุ่มปุ๊บโรลเลอร์จะทำความสะอาดตัวเองเหมือนล้างผ้าถูพื้นอยู่ในเครื่องเลยค่ะเห็นน้ำดำๆนี้ก็คือผ้าถูพื้นเราจะสะอาดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ นอกจากนี้ยังมีระบบการแจ้งเตือนภาษาไทยและภาษาอื่น
กดเปลี่ยนภาษา โหมดค้างไว้เพื่อเลือกภาษาไทย
Press and hold change language mode to select English.
ปรับตั้งค่าได้ด้วยตามความต้องการคุณเลยค่ะ มันจะคอยเด้งเตือนเรานะคะ เช่น แจ้งโหมดการทำงานต่างๆ แทงน้ำดีหมดแล้ว หรือแทงน้ำเสียเต็ม
อัจฉริยะ ถังเก็บน้ำสะอาดว่างเปล่า เติมทันที
เยี่ยมค่ะ ไม่ต้องมาเดาเลยนะคะ ไม่ต้องมาคอยกดเช็คบ่อยๆค่ะ เหมือนคุยกับเขารู้เรื่อง ต้องบอกว่ายุคนี้เครื่องดูดฝุ่นแบบนี้เป็นแบบไร้สายทั้งนั้น แบตเตอรี่เขาเลยต้องจุ ตัวนี้ 5,000 มิลลิแอมป์เนี่ยทำให้คุณทำงานต่อเนื่องได้ 35 นาทียาวๆไปเลยในโหมดอัจฉริยะ ความเห็นส่วนตัวซีนะ คือในตอนที่ซีใช้อะซีมีความรู้สึกว่า โอ้โห หนักจัง แต่ในความหนักนั้นในน้ำหนักเวลาที่เรากดถูเนี่ยเขาก็เลยไปใส่เทคโนโลยีตัว roller ทำให้มันเหมือนแบบเราไม่ต้องออกแรงในการกดให้มันแนบไปกับพื้นในการดูดฝุ่นมากนักทำให้พื้นเราสะอาดเอี่ยมอ่องเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้แรงกดมาก นั่นก็เลยเป็นเรื่องของน้ำหนักที่คุณแบบถ้าคุณจะยกจะอะไรบางทีจะรู้สึกแบบหนักจ้ะแต่ตอนทำความสะอาดอะโอเคมากเลยค่ะ ส่วนตัวซีนะซีว่าดีไซน์มันสวย มีฐาน มีอะไรที่ดู proper มากๆนะคะ แล้วก็จุดเสียบชาร์จเนี่ยทำให้มันดูแบบเรียบราบไปกับเฟอร์นิเจอร์หนึ่งในผนังได้นะ ไม่ทำให้ดูเกะกะเลยต้องไปหาตู้วางของเขาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำให้เราดูดี แล้วก็ทำความสะอาดบ้านให้สะอาดสะเอี่ยมฮะสะอาดสะอ้าน <laughs> สะอาดสะอ้านดีด้วยค่ะ ดูมาถึงตอนนี้อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องทุ่นแรงในบ้านเรา ราคาแบบรับประกัน 2 ปีมีให้เลือกด้วยนะ ปกติอยู่ที่ 39,900 บาทนะคะ แต่ราคาโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ 22,900 บาท ถ้าเป็นตัวรับประกัน 3 ปี ปกติอยู่ที่ 44,900 บาท แต่โปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่ 25,900 บาทค่ะ จบในเครื่องเดียว Roborock เนี้ยขอบอกเลยว่า Roborock Dyad ตอบโจทย์คุณแน่นอนค่ะซีว่าดีถึงแม้จะแพงไปสักนิดนึง แต่ความคุ้มค่าและความเหนื่อยในการต้องมาดูแลให้ตัวอุปกรณ์มันสะอาดจบหมดหน้าที่เราจับแต่เครื่องสะอาดๆสวยๆ แล้วบ้านเราก็สะอาดค่ะ ชีวิตดีค่ะ